อืม อื้อหือกรอบ กรอบมาก อื้อหือ อืมพริกอ่อนอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย คอไก่แดดเดียวทอดค่ะ ทุกคนกรอบๆเลยเพิ่งทอดมาร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็กินคู่กับผักดอง แล้วก็แจ่วปลาร้าผัดนะคะ นี่เลย แล้วก็มีซุปที่เหลือนะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะน้ำข้าวมิ้นขยำกับน้ำพริกแจ่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหล ชิมแล้วนะคะ กลมกล่อมอร่อยมาก อืม อืม หอมรสชาตินี่คือกลมกล่อมเลย อืม ของแบรนด์เจ๊นุ้ยไก่สดนะคะ อืม กรอบ กรอบนอกนุ่มใน กินกับอันนี้ผักกาดดอง ใครเป็นคนที่ชอบกินคอไก่ไปจัดเลยค่ะ อร่อย ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ใน Shopee เดี๋ยวมินทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ Facebook โรงงานเจ๊นุ้ยไก่สดค่ะ ถ้าใน TikTok ก็เนื้อคอไก่แดดเดียวนะคะ ใครอยากกินก็ไปจัดกันเลยค่ะ อันนี้ถุงละสองร้อยกรัมนะคะ อันนี้มินทอดไปสองถุง อืม อร่อยอ่ะ กินกับลิ้นฟ้าดองค่ะ อืม ใครชอบกินข้าวเหนียวนี่คือข้าวกันเลย แต่มิ้นท์ชอบกินข้าวสวยอ่ะ อื้อหือกรอบ กรอบมาก ไก่เขาจะมีความหอม รสชาติคือนัว กลมกล่อมค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเส้นๆค่ะ หนึ่งตัวน่าจะมีชิ้นเดียวมั้ง อืม เพราะว่า คอไก่เนื้อมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง อันนี้แบบเนื้อชิ้นใหญ่ๆของมันเลยอะ อืมพริกอ่อนอะ ห่อข้าวไปให้เด็กๆนะเด็กๆชอบเลยแหละมินว่าเด็กๆอ่ะชอบรสชาตินี้ คอไก่เขาจะมีมันแทรกค่ะ ชอบอะ เหลือถุง ซื้อมาสามแพ็คค่ะ เราทอดง่ายมาก ทอดง่ายน้ำมันไม่กระเด็นเลยอะ มินจะใช้ไฟแรงก่อน ไฟแรงพอเราทอดไปแป๊บนึงแบบ คลุกให้มันเข้ากันใช่ไหมกับน้ำมันอะ ไฟแรงก่อนนะแล้วก็ค่อยๆเบาไฟค่ะ ค่อยๆเบาไฟแล้วก็ค่อยๆแบบพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะคะพอสีมันได้ที่แล้วเปิดไฟแรงอีกรอบนึงค่ะก่อนที่จะเอาลงนะคะก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ เก็บไว้แป๊บนึงมันก็จะกรอบค่ะ กรอบจริงๆเนื้อข้างในฉ่ำมาก มินเชื่อว่าใครซื้อไปชอบทุกคนอะขนาดมินยังชอบเลยอะ ขนาดมินเป็นคนไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะ แต่อร่อย ดูชิ้นดิ ชิ้นใหญ่มาก กรอบสุดๆ บางคนบอกว่า ไม่ค่อยเห็นมิ้นกินข้าวเหนียวเลยมิ้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนกินข้าวค่ะ เหมือนเราโตมากับข้าวสวยไงพอเรากินข้าวเหนียวเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่าให้กินเป็นแบบว่า อาหารหลักอะกินไม่ได้ เพราะว่าข้าวเหนียวบ้านเมย์อาจจะนิยมเอาไปทำขนมไง ไม่ค่อยเอามากินกับของเขา อร่อย คำแนะนำนำเข้าตู้เย็นทันทีหลังจากที่ได้รับสินค้าเก็บไว้ในช่อง แช่เย็นปกติได้หนึ่งอาทิตย์ วิธีทำนำไปทอดไฟกลางค่อนข้างอ่อน ขนาดสองร้อยกรัม มินี่ใช้ไฟแรงไฟแรงก่อนแล้วค่อยๆลด ต้องกะเอาเพราะว่าไฟแต่ละ ไฟแก๊สแต่ละบ้านแต่ละคนอ่ะไม่เท่าไม่เท่ากันนะ มีไม่มีกระดูกเลยนะคะทุกคน เขาเลาะมาให้อย่างดี กินกับแจ่ว บางคนบอกว่าเอ้ยมิ้นเลี้ยงลูกแบบว่าทำไมกินง่ายจังใช่ไหมลูกสาวกินง่ายแต่ลูกชายเนี่ยกินยากมาก ยากสุดๆแต่ถ้าเป็นของพวกเนี้ย ไก่ทอดหมูทอดอะกินค่ะ แต่ถ้า เชื่อไหม มิ้นไปกินชาบูไปกินซุกี้ไปกินอะไรเงี้ย พาเข้าไปแล้วก็จ่ายตังค์ อ่าจ่ายตังค์ต้องอีกไม่นานก็คือลูกมิ้นเนี่ย จะเสียค่าแบบผู้ใหญ่แล้วนะเพราะว่าเขาเกินร้อยสามสิบไงถ้าเกินร้อยสามสิบเขาคิดราคาผู้ใหญ่เลย พาเข้าไปนะ ไปนั่ง ไปนั่งดู iPad บางทีเราก็อยากกินนะเนาะ อืม เขาบอกว่า เขาพยายามจะกินนะแต่ว่าเขา เขากลืนไม่ลงเขาบอกอย่างเงี้ยเขากลืนแล้วมันจะออกอืมแล้วก็ ไม่อยากบังคับ แต่ครูเข็น <laughs> ครูเข็นตลอดเลยว่าถ้าไม่กินนะจะเป็นนู่นจะเป็นนี่ ครูสารพัด มิ้นพยายามจะกินชิ้นเล็กทั้งหมด อร่อยอ่ะ เชื่อไหมมิ้นเคยเห็นครั้งแรกนะ คอไก่แดดเดียวนะไม่เคยเจอเลย ปกติชอบแทะแต่คอมันอะ <laughs> กระดูกต้องต้องแทะกระดูกอะเอออันนี้เขาเลาะมาให้เรียบร้อย ลิ้นฟ้าดองมีคนถามว่าไม่ขมหรอ รสชาติเปรี้ยวๆนัวๆค่ะ รสชาติขมไม่เหลือเลยอาจจะเหลือปลายๆลิ้นอะไรเงี้ย เมื่อกี้กรอบกว่านี้มันโดนพัดลม ฝนตก เรื่อง ใครอยากกินก็ <laughs> ใครอยากกินก็ไปจัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นบอกช่องทางการสั่งซื้ออีกรอบนึงนะคะ มีใน Shopee Facebook TikTok ถ้าใน TikTok อ่ะ มิ้นจะแปะไว้ในตะกร้า ถ้าใน Shopee เดี๋ยวมิ้นจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็ส่วน Facebook ก็ชื่อว่าโรงงานเจ๊หนุ่ยไก่สดค่ะ ถ้าเป็น เราพิมพ์ไปว่าแค่เนื้อไก่แดดเดียวเหมือนจะมีเจ้าเดียวนะ ในไทยน่าจะมีอยู่เจ้าเดียวที่ทำอ่ะ อืม โอเค ใครอยากกินก็ไปจัดกันนะคะ ก็มิ้น confirm ให้แล้วว่าอร่อยค่ะ กลมกล่อมรสชาติแบบกลมกล่อมแบบแดดเดียวหอมหอมไก่มาก อืม โอเค วันนี้มินไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ